สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ระยองนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนคะ
จันทบุรีค่ะ เราจะไปเที่ยวกันนะคะ
ไปเที่ยวกันนะคะทริป2 วัน 1 คืนค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่จันทบุรีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ จันทบุรีแล้วค่ะ ดูวิว <laughs> ไม่มีคนเลย ตอนนี้นะคะเราก็ มาถึงกันที่จุดชมวิวเนินนางพญาแล้วค่ะ
สวยค่ะ แต่เราสวยกว่า
<laughs> แดดแรงมาก เธอกอดเราทำไมหรอ
เดี๋ยวเราหลงแก หลงแกหรือหลง หลงจากทะเล
แก <laughs> จุดชมวิวเนินนางพญา เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดจันทบุรี ที่สามารถมองเห็นโค้งเลียบหาดของถนนเฉลิมบูรพาชลทิศในมุมที่สวยที่สุดค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคน
ค่ะ
<laughs> เราก็ได้มาอยู่กันที่
เจดีย์บ้านหัวแหลม อุ้ยแหลม
แหลมลอลิงค่ะ <laughs> ไปค่ะ เจดีย์กลางน้ำบ้านหัวแหลม มีสะพานไม้ทอดยาวลงไปในทะเล ระยะทางประมาณ 50 เมตร สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาให้ชาวบ้านสามารถเดินลงไปสักการะ เจดีย์บ้านหัวแหลม เจดีย์สีขาวเก่าแก่อายุกว่า 200 ปี ที่ตั้งอยู่บนโขดหินกลางทะเลได้ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่รีสอร์ทที่เราจะพักกันแล้วนะคะ นี่
เราต้องแบบว่าลากกระเป๋าให้เพื่อนไหม
แน่ใจว่ามา1 วัน
1 วันค่ะ
1 วัน 1 วันนะคะ
ใช่ค่ะ 2 วัน 1คืนค่ะ
อันนี้กระเป๋าเราค่ะกระเป๋าเรา
2 วัน 1 คืน
ไปค่ะ มาคืนเดียวค่ะ
คนเดียวจริงๆค่ะ
ของเยอะมากเลยค่ะ
คืนเดียว เข้าห้องค่ะ เอาต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ
อุ้ยยกหน่อย
อุ๊บ โอ้ยหนักมาก
นี่นะคะทุกคนห้องพักเราแล้วนี่ก็คือเพื่อนเรา พิชยาวานิช เพื่อนร่วมทริปนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็น ภาวลินค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็จะเป็นห้องเรานะคะ ชมวิวติดทะเล นี่ก็จะเป็นที่นอนเราไม่ค่อยอยากให้ดูตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันรก แต่ก็จะให้ดูค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นที่นอนเสริมนะคะ มารอดูกันนะคะ ว่าใครจะได้นอนข้างล่าง <laughs> นี่ก็จะเป็นรอบๆค่ะ
โอ้ยไม่ออก
เราจะปั่นแปะนะคะ ในการเลือกที่นอนข้างล่างนะคะ อาจจะได้นอน3คนข้างล่างรวมกันค่ะ นี่ก็จะเป็นรีวิวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเย็นมากค่ะ ห้องน้ำใหญ่กว่าที่นอนอยู่บ้านอีกค่ะ เราจะเปิด อ๋อ ไฟอัตโนมัติค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นชักโครก มีประตูบานเดียวตรงนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ วิวทะเลสวยมากเลยค่ะทุกคน
แต่เราจะใส่ไปวัดนะอันนี้
เพื่อนกำลังเลือกชุดไปถ่ายรูปนะคะ
เราซื้อมานานแล้ว
หรอ
2 ปี
ทำไมแกไม่เคยใส่มาให้พวกเราซีดู
2 ปีที่แล้วมึงเราไม่กล้าใส่เราดูดิ
นี่ค่ะ
จะได้อยู่เนาะ
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> เราจะพาออกไปดูวิวข้างนอกนะ
เฮ้ยเอาดีๆได้ไหมเนี่ย
ได้ไหน
คะ นี่ทุกค
แกไม่ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมอ่ะ
น สวยมากค่ะ วิวดีมากเลยค่ะ
ตอนเย็นเราจะไป เล่นน้ำกันนะคะทุกคน
นี่
มีเราซื้อเสื้อผ้าอีกตัวเหรอเนี่ย
ไปค่ะ เราก็จะไปต่อ เราจะไปไหนนะ
ดิ
ไป
ชายหาด
ไปเดินชายหาดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะไปคาเฟ่กันต่อ
ใช่ค่ะ
ไป ล็อกห้องแล้วนะ ล็อกแล้วแหละ กูล็อกเอง
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ฤดูจันทร์ <laughs> เราอยู่ที่คาเฟ่ฤดูจันทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู อุ้ยอันนี้มันกดถ่าย กดจับกล้อง
กลับกล้องไม่ได้กลับกล้องไม่ได้
อ๋อเหรอ นี่นะคะ ตุ๊บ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 นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราเขาจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะทุกคน
อะไรนะ
นี่นะคะที่เราสั่งไว้มาครบเรียบร้อย เราจะมาเพิ่มความอ้วนกันนะคะ <laughs> นี่เพิ่มความอ้วนค่ะ อุ้ยมือ นี่ก็อ้วน ไม่เป็นไรค่ะ diet เอ้ยไม่ใช่ diet <laughs> cheat day 2-3 วันไม่เป็นไร นี่ก็อ้วน นี่ก็อ้วน นี่ก็อ้วน
ตอนนี้นะคะ กำลังรีบ กลับรีสอร์ทเพื่อ ไปดูพระอาทิตย์ตก จะทันไหม
ใช่ไหมคะ
ถามก่อนจะทันไหม
เรามาลุ้นกันค่ะ
อีกนิดหนึ่งจะทันไหม ทันไหมเพื่อน
ต้องทันสิคะเพื่องานนี้
<laughs> ตอนนี้นะทุกคน เราก็มาถึง
ที่พัก
รีสอร์ทอ้าว
อ๋อ
ดูว่ายากจังเลยอ่ะ
มาถึงที่พักกันแล้ว แต่ว่า
เราก็จะออกไปอีกแล้ว
เออ
เราก็จะออกไปกินหมูกระทะ ที่เรารอคอยมานานแสนนานรอเป็นเดือน
เป็นเดือนเลยเหรอเพื่อน
เราก็จะไปกินหมูกระทะอุ้ยหนาวค่ะ
ทะเลสวยอะ
แกทะเลสวย
แต่ว่า เรามาไม่ทันพระอาทิตย์ตก แต่
เสียใจ ทะเลก็สวย
ว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ ไปจ้า
วันนี้มีคนเล่นน้ำด้วยนะคะตอนเช้า เบาอยู่ ค่ะเราจะพามาชมบรรยากาศ ทะเลนะคะตอนเช้า
โอ้วันนี้น้ำขึ้น
น้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะ น้ำแดงด้วย
ไปเถอะ ห่าวดีปะชอบ ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่กันที่ วัดปากน้ำแคมหนูค่ะ ก่อนกลับค่ะ
เป็นเที่ยวก่อน
ไป
มาไหว้พระก่อนกลับ เหมือนเต็มใจมาไหว้ปะเนี่ยเต็มใจค่ะ ก็จะถึกๆหน่อยลมแรงไปหน่อย
วัดปากน้ำแขมหนู แลนด์มาร์คถ่ายภาพของจังหวัดจันทบุรี ที่งดงามวิจิตรการตาด้วยลวดลายพื้นโบสถ์สีน้ำเงินตัดกับพื้นสีขาว คล้ายกับภาชนะลายครามที่ทำจากเซรามิกในสมัยโบราณค่ะ